สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ ครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 6 แล้วครับ วันที่ 6 วันพุธเนาะครับเนาะ วันพุธที่ 6 พฤศจิกายนครับ ครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะนะครับเด้อครับ ก็มีแนวมาต้อนมาฝากเอฟซีสุผู้สุคนล่ะครับ เป็นของลาวพัฒนาล่ะครับ เป็นตัวเลขครับ ตัวเลขลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ ประจำวันที่ 6 ล่ะครับ ครับ ชุดนี้เป็นของปู่ขุนครับ ปู่ขุนพารวยล่ะครับ ครับ งวดที่แล้วก็คือสิมีผู้โชคผู้หมานอยู่เนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขของปู่ขุนครับ ก็เข้างามๆนะครับ สำหรับงวดที่แล้วครับ งวดที่แล้วของปู่ขุนนะครับเด้อ นี่ครับ เป็นงวดวันที่ 4 สำหรับบนล่างครับ เลขวินของปู่ก็วินไปที่ 025 789 เข้าหมดทุกตัวครับ สี่ตัวนี่ครับ กอดคอกันมาเลยเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขสี่ตัว มี 5 เข้าหมดทุกตัวนะครับ เลขสี่ตัวครับ ของปู่ก็ถือว่าโอเคมางามครับ งวดที่แล้ว ครับ สำหรับงวดที่แล้วเลขที่ออกเนาะครับเนาะ เลขที่ออกงวดที่แล้วครับ เป็นเลข 7 75 758 7589 นะครับ 7589 ครับ เลขล่างก็เป็น 75 ครับ เลขบนก็จุด 89 ครับ สี่ตัวของปู่เข้าเต็มๆแล้วครับ สำหรับคอวินเนาะครับเนาะ สำหรับผู้มักวินครับ ครับ อันนี้เป็นตัวเลขงวดที่แล้วนะครับ สำหรับของปู่ขุนครับ เพิ่นก็ให้ 025789 นะครับ เข้ามาเต็มๆครับ สำหรับวินเพิ่นก็จับมาวิน 5 แล้วครับ วิ่งครับ เลขวิ่ง เลขวิ่ง เลขรูดของปู่ก็ 0 กับ 5 แหละครับ กลมเด่นก็ 5 เข้ากลมเด่นอีกต่างหากเนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับเลขวิ่งของปู่ก็ 0 กับ 5 เพิ่นจับคู่มาให้ก็ 05 แหละครับ ตัวกลมเด่นของเพิ่น 05 08 20 27 75 เข้า 75 เนาะครับเนาะ ครับ จับคู่มาก็เข้า 75 เต็มๆครับ ตัวนี้ครับ เต็มๆแล้วครับ ครับ ก็คือสิมีผู้โชคผู้หมานอยู่แหละครับ สำหรับปู่ให้มาหกคู่ สำหรับตัวเลขของปู่ให้มาหกคู่ 92 92 ครับ มันออก 82 89 มันออก 89 ครับ ครับ สำหรับเลขสามตัวกับ 805 508 72 527 ส่วน 587 ครับ บ่เข้าแล้วครับ เพราะว่ามันออก 589 เลข 3 ตัว เลข 3 ตัวออก 589 เลข 4 ตัวก็หลุดครับ เลข 2 ตัวก็หลุด ไอ้เลข 3 ตัว เลข 2 ตัวเข้าเต็มๆ แล้วครับ บ่อยู่ในกลุ่มเนาะครับเนาะ ก็ถือว่ามางามครับ ครับ ชุดนี้เป็นงวดที่แล้วล่ะครับ ครับ สำหรับงวดวันที่ 6 เพิ่นก็ส่งมาแล้วครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นเด้อครับเด้อครับ สำหรับผู้มักล่ะครับ ผู้มักเด้อครับเด้อครับ ผู้ขัดก็ผ่านครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ เอาเป็นว่าเพื่อความสนุกสนาน เพื่อความบันเทิงแหละครับ ทางช่องครับบ่มีหยังมากมายล่ะครับ เอามาให้เอฟซีเบิ่งครับ สำหรับตัวเลขของปู่ครับ อันนี้เป็นเลขลาวพัฒนาล่ะครับ ลาวพัฒนาครับ ครับ เข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้ว สำหรับตัวเลขของปู่ เข้าสามงวดติดต่อกันพุ้นครับ สำหรับของปู่ สามสี่งวดติดต่อกันเลย วันที่ 6 พฤศจิกายน 67 แหละครับ สำหรับตัวเลขครับ บนล่าง เลขบนเลขล่างเด้อครับเด้อครับ เอาไปวินเบิ่ง สำหรับเลขวินของปู่ อันนี้บนล่างเพิ่นให้มาครับ มี 0 02 3 023 023 689 689 ครับ อันนี้เป็นเลขวิน เอาไปวินเบิ่งครับ สำหรับเลขรูดของปู่ครับ รูดครับ ปู่รูดไปที่ 3 กับ 8 เด้อครับเด้อครับ 3 กับ 8 จับคู่ที่นี่จับคู่มาให้หกคู่ ปู่ให้มาหกคู่ โอ้ ปู่มีกันตัวหนึ่งครับ เอาจับคู่ก่อนเนาะครับเนาะ ครับ เอาจับคู่กับ 08 เลขจับคู่เด้อครับเด้อครับ 3 23 23 38 38 68 68 93 93 98 หกคู่ครับ สำหรับตัวกัน กันของปู่กับเลขกันของปู่ 63 ครับ กันไว้เด้อครับเด้อครับ ปู่ว่า 63 เอาสามตัวที่นี่ สามตัวปู่ให้มาสี่หาง สี่หางก็เลขกลับครับ เลขกลับไปกลับมาเอาครับ ครับ ปกติก็สองหางแหละครับ เพิ่นกลับให้ซื่อๆ ครับ เอามี 03 038 038 083 6 638 638 แล้วก็ 683 ครับ อันนี้เป็นเลขกลับไปกลับมาซื่อๆ แหละครับ สำหรับเลขสามตัวปู่ให้มาสองหาง สี่ตัวครับ เอาสี่ตัวที่นี่ครับ สามตัวผมมาแล้วครับ โทษทีครับ 6 3 3 8 อันนี้ก็เป็น 6 8 3 8 ครับ กลับเอาครับ เพิ่นกลับให้พร้อมเรียบร้อยครับ อันนี้ตัวเลขของปู่ เป็นเลขลาวพัฒนาครับ สำหรับต่องวดปู่ก็ออกมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ สำหรับของตัวเลขของปู่ ปู่ขุน ปู่ขุนพารวยแหละครับ ครับ เริ่มพารวยแล้วครับ ปู่ขุนเข้างวดหนึ่งแล้วครับ เต็มๆ แล้ว มาแล้วครับ สำหรับงวดที่แล้ว งวดวันจันทร์ของปู่เข้าวิ่งครับ ต่อมาก็เข้าตัวเจาะแล้วครับ ครับ มาเบิ่งตัวกลมเนาะครับเนาะ ที่นี่ครับ สำหรับตัวกลมของปู่ กลมเด่นเป็นตัวใดแน่ ลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ 6 ครับ วันพุธ บนล่างของปู่ อันนี้เลขวินนะครับเด้อ เอาไปวินครับ ปู่กลมเด่นไปที่ 3 เลขวิ่ง เลขรูด กลมเด่นไปที่ 3 จับคู่มาปู่กลมเด่นไปที่ 38 ครับ นี่รองเมิดเพิ่นว่าครับ 38 กลมเดียวครับ สำหรับเลขกันของปู่ เพิ่นกันไปที่ 63 แล้วครับ เลขสามตัวปู่กลมเด่นไปที่ 038 ครับ ลองนะครับเด้อครับ ซุมนี้ครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับทีนี้ ครับ นี่เป็นตัวเลขงวดวันที่ 6 แล้วครับ เป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอครับ รูดไปที่ 3 กับ 8 นะครับเด้อครับ กลุ่มเด่นไปที่ 3 ครับ ครับ นี่เป็นตัวเลขลาวพัฒนางามๆ ครับ สำหรับผู้มักล่ะครับ ผู้ขัดกะผ่านนะครับเด้อครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ตัวเลขงามๆ ครับ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับ กดไลค์กดแชร์นำแน่ครับ ครับ เข้ามาหลายๆ แชร์กันไปนำกันหลายๆ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ทางช่องก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องเนาะครับเนาะ ครับ ขอให้พี่น้อง FC อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับเด้อครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปต่อไปครับ สำหรับลาวพัฒนาครับ กดติดตามไว้ครับ ครับ คลิปใหม่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ทางช่องก็ขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะ ครับ ขอสวัสดีครับ